สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเย็นๆ ตอนนี้เราเก็บของเข้าที่พักแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนเดินไปทะเลนะคะ นี่พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเลย อุ้มมีอาไปทะเล เดี๋ยวดูทะเลกันเลย ถึงแล้วเนี่ย นั่นไงทะเล เห็นแล้วนะ ย่าเดินไหม ย่าเดินไป ไปถ่ายรูปดีกว่านะ เดี๋ยวไปดูน้ำอะน้ำมันใสมากเลย แต่คลื่นมันแรงมากเลยอะ ไหนเดินดิเดินเดิน เดินไป แต่คลื่นมันแรงไง ไปเลย เร็ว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  เอาวิ่งไปเร็วเร็ว มานี่เลย เร็ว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  เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ทุกคนเราเดินเที่ยวหน้าหาดมาเนาะเราก็มาเจอบ้านสไตล์โมเดิร์น2ห้องนอน2ห้องน้ำ60ตารางเมตร พื้นที่50ตารางวาเป็นบ้านเดี่ยวนะ1.7 ล้าน ถูกไหมอ่ะ งานสนุกไหม <laughs> ดูหัวเมียดิ หัวมันกลมจังเลย มีอาเป็นหมาชิวาว่าหัวแอปเปิ้ลหัวแอปเปิ้ล ทุกคนเรามาเจออะไรนี่ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายรูปตรงนี้กับลูกหน่อย น่ากลัวไหมอะน่าสงสารหรือน่ากลัว เนี่ยที่หาด300ยอดนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ตุ๊กแก่ เราจะพาทุกคนไปดูรีสอร์ท ก็มีอะไรให้ดูอยู่นะ มีต้นมะพร้าว นี่ลูกเต็มเลย เห็นฝรั่งเขาเดินออกมาจากตรงนี้เราก็จะเข้าไปดู ว่ามันมีอะไรกันแน่นะ อันนี้
ร้านอาหาร
Tomorrow Free Beer หมายถึงว่าฟรีเบียร์ตอนเช้า
นี่ไงร้านอาหาร
Welcome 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 to Blue Beach เอ้า นี่ไง Blue Beach Restaurant ใช่ โอ้นี่บ้านเหรอจ๊ะ นี่แหละหลังละ 700อ๋อ
อืมใช่ใช่
ทุกคนเสียใจเขาไม่ให้น้องหมาเข้า เนาะเสียดาย ที่นี่นะคะเป็นรีสอร์ท กึ่งกระท่อมกึ่ง jungle อะไรอย่างเงี้ยนะคะดูดีมากนะมี ร้านอาหารด้วยมีเบียร์ด้วยนะคะทุกคนนี่คือทางเข้าแล้วก็ทางออกแต่ว่าเข้าได้สองทาง ก็คือไปถามเจ้าของเขามาเขาบอกว่าราคา499กับ599นะทุกคนเฉพาะช่วงนี้
ช่วงนี้
เนาะ ก็โทรมาสอบถามได้ถ้าใครสนใจชอบแบบชิลๆอันนี้เป็นร้านอาหารนะทุกคน อันนี้รีสอร์ทเปิดใหม่นะทุกคน
เดี๋ยวไว้
เนี่ยเดอะไวท์อะเดอะไวท์รีสอร์ทขาวมาก คนเพิ่งเห็นป้ายอันนี้ตาพิเศษเห็นนะไอเนี่ยนะไม่ได้เห็นนานแล้ว คลิปนี้จะยาวนะคะทุกคน ถ้าอยากรู้บรรยากาศของ300ยอดนะ เราก็จะ ให้ดูหมดทุกมุมทั้งถนนเลยแต่คลิปจะหลายวันอยู่ทุกคนเราก็อยู่นี่แหละ3 วัน 4 วันนะ ไป
มีส้มตำไก่ย่าง
ไก่ย่างส้มตำก็มี
ไหน
นั่งตรงไหนก็ไม่รู้นั่งนี่ปะ เนี่ย
ไม่ขายตรงไหน
ก็ไม่ขายอ่ะ นี่เหรอมั้ง นั่นน่ะเข้าไป ข้างในนู่นมา เนี่ยเราก็เดินมาจะสุดถนนแล้วนะคะ ก็เงียบมากเอาทุกคนดูมันไม่มีคนเลย ทุกคนจะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่เขาจะมีตลาดลงเลนะที่จอดรถถ้ามาตลาดเนี่ยก็จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินมาตลาดจะอยู่ทางนี้ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยตรงนั้นอะฟรุตดิ้ง เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ ตลาดลงเล ตลาดติดหาด300ยอดนะคะ เขาน่าจะจัด ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้ไปแล้ว นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นหาด300ยอดนะทุกคน ว้าว ฮัลโหลคนสวย คนสวยอยู่หาด300ยอดเหรอ นั่งทำอะไรเนี่ย นั่งสวยๆอยู่นี่เอง ฮะ โอ้ นั่งอยู่กับกองฟางเหรอ นั่งอยู่กับกองฟางเหรอคะ ดูทะเลดิเด้ ทะเลสวยมากเลยเนี่ย น่าสนใจเลยทีเดียวเขาจัดอยู่ตรงป้ายหาด300ยอดเลยนะคะ เนี่ยติดทะเลบรรยากาศก็แบบ สุดชิลอ่ะทุกคน บรรยากาศดีอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปเซเว่นแล้วนะคะเดี๋ยวไปซื้อเสบียง <laughs> วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว นั่นแหละได้นิดเดียว <laughs> แล้วก็เดินกลับมาแล้วก็วิ่งไปใหม่ มันเป็นปลาที่กินปลาหมึกอ่ะ เนี่ยทุกคน มันเป็นปลาที่กินปลาหมึก หรือเปล่าอ่ะหรือว่าลิ้นมันน่ะ ตอนนี้เดินกลับยังไม่ถึงรีสอร์ทเลยจ้า <laughs> จะมืดแล้ว ตอนเย็นๆก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นตรงหาดนะ หาดแบบนับคนได้อะประมาณ10 คนนะตอนนี้ <laughs> ข้างหน้า2เรา2 4เนี่ยแล้วก็ตรงนี้อีก2อ๋ออีก2 10 คนจริงๆนะทั้งหาดอะ <laughs> ทุกคน บรรยากาศดีมาก แล้วก็รู้สึกตอนนี้เหมือนเย็นนิดๆตรงแขนแหละ แล้วก็ ไม่มีลม ลมไม่ค่อยมีต้นไม้ไม่ไหวเลยเห็นไหม แต่ตอนก่อนหน้านั้นมันไหวอยู่นะ ร้านอาหารก็เปิด อยู่ร้านใหญ่ร้านเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เนี่ยเรามาเที่ยวบ่อย4 ครั้งแล้วนี่ครั้งที่5พบกับการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่นะคะอันที่1คือหาดเปลี่ยนกระแสน้ำเปลี่ยนน้ำเซาะคลื่นแรงนะคะ แล้วก็ขยะเยอะทุกคนขยะมันเยอะขึ้นน่ะ แล้วน้ำมันก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่แล้วหาดที่เคยเป็นสีทรายขาวๆอ่ะมันเป็นสีดำเนาะ เนี่ยมันเป็นดำๆแบบเนี้ย หรืออาจจะเป็นเพราะมรสุมก็ได้นะทุกคนแล้วคลื่นมันก็แรงด้วย วันนี้ฟ้าสวย ฟ้าสวยมาก เนี่ยดูเมฆสิทุกคน โอ้ บรรยากาศดี ตอนนี้กำลังจะไปเซเว่นนะ เซเว่นไม่ได้อยู่ติดหาดนะเซเว่นต้องขับรถไปเดี๋ยวเราต้องไปที่รีสอร์ท แล้วก็ไปเอารถแล้วก็ขับไปเซเว่น ยาเหนื่อยไหม ยากินข้าวแล้วไม่เหนื่อยหรอก อีหยังวะ เดินเลยทุกคนเดินเลยรีสอร์ทโอ้ย นี่เราต้องเข้าขวามือนี่ ละไมอ๋อเราอยู่ใกล้ๆกับละไม ละไมบีช ไป เกือบเลยไปนู่นเลย อันนี้เขาปิดไหมหรือไง อ๋อ เราต้องมาตรงนี้ นี่นะทางเข้ารีสอร์ทเรา บ้านสับปะรด เราต้องจำไว้ข้างๆละไม สวัสดีทุกคน ไปเซเว่นมาก็ได้ไข่ ได้ขนมปัง ได้เครื่องดื่มมา ตอนนี้เราก็ อบกล้วยนะ นี่เรา ซื้อกล้วยข้างทางมา 20 บาท แล้วก็อบเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลย เอาเครื่องอบมาด้วย มีส้มตำ มีข้าวเหนียว มีไข่ แล้วนั่งชิลๆอยู่หน้าบ้านพัก เราก็เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้ปิกนิกมานะ ก็นั่งชิลๆหน้าบ้านพักตรงนี้นะ เอากล้วยให้มีอา อร่อย วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ เดินทางมา เที่ยวที่ ประจวบเนาะ ตอนแรกจะนอนที่เขากะโหลก ไปดู location ที่พักแล้วมันไม่ได้ feel ทะเลเท่าไหร่ แต่ว่าที่พักเขาสวยนะ เราก็เลยเลือกที่นี่นะคะ ชื่อว่า Pineapple Resort นะคะทุกคนราคาที่ห้องพักก็ตามสภาพนะคะ คือมี 500 มี 700 มี 2,500 อะไรเงี้ย ก็ตามสภาพเลยเนาะ อยู่แบบราคาถูกแต่อยู่ได้หลายวัน วันนี้เราก็ เก็บของเข้าที่พักเสร็จแล้ว แล้วก็ออกไปเดิน ไปดูรีสอร์ท เดินแถวแถวหน้าหาด ไปเซเว่นกลับมา แล้วก็มานั่งชิลๆที่นี่แหละวันนี้ เกือบจะ2 ทุ่มแล้วหลังจากนี้เราก็จะดูซีรีส์เนาะ แล้วก็จะเข้านอน แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะว่า คิดว่าแผนพรุ่งนี้ จะไปออกกำลังกายริมหาดนะ แล้วก็เดินชิลๆแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะเดินดูรีสอร์ท เดินดูรีสอร์ทแล้วก็ หาปู อยากกินปูนึ่ง นะมีอาเนาะ กินปูนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ มีอากินกล้วยก่อนนอน มีเด็กไม่ยอมนอนหนึ่งคน